เขามีลูกแต่ลูกชิ้นยืนกินนะอันนี้ตับยืนกินไม้เท่าไหร่ครับ
แล้วก็
สามอันสิบบาท
สามารสิบ
สามอันสิบบาทอันนี้คุณ
ผมผมขอไส้ตับ
อาหารพม่า
ใส่ถุงไหมหรือว่ากินนี่พี่
และ ไม่ต้องใส่ถุงเลยครับ เดี๋ยวกินเลย อันนี้อะไรครับ
เดี๋ยวหนูไปเอาอันนี้ให้ อัน อันนี้อะไรนะ
แล้วเขาก็จิ้มอย่างนี้
ข้างในหมดหมดเลยอะ
จิ้มได้เลยครับ
เริ่มได้เลยเริ่มตรงนี้ก็ได้พี่
จานไม่ต้องก็ได้ครับ
เฮ้ยแล้วซอสเป็นแบบตอนแรกตอนแรกนึกว่าเป็นน้ำจิ้ม
ใช่อันนี้ของแบบพม่าแท้เลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
พม่าแท้ครับ
เอาคุณลองแบบนี้
แป๊บนึงนะคะ
อืม
หมดเลยเหรอ
ได้อีก feel อ่ะ
เป็นไงวะ น้ำจิ้ม
อร่อย ลองเลย
ฮะ เดี๋ยวขอลองหน่อยดิ
เดี๋ยวเราก็ถือไม้แล้วให้เขานับสามไม้สิบใช่ปะ
เฮ้ยเฮียในตอกนี่ไม่เคยเดินเข้ามาเลยอะจิ้มอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยน้ำจิ้มเป็นไงวะ
บอกไม่ถูกต้องให้กินเอง
อันนี้น้ำซุป
เอาเมมตัวไปด้วยเหรอ
เราไปเอามาให้
เหรอ
เฮ้ย เอาเตี๋ยวยำชามชามชามได้ไหม
ได้ได้ค่ะพี่
เดี๋ยวยำซาว
อ๋อเขาไม่กินด้วย
อ๋อ เหมือนต้มตับฉ่ายเลย
เหรอ
อืม ผมว่าใช่แหละ มันคืออันนั้นเลยแหละอืมอ๋อคุณดูดิเขายำให้เลยเนี่ย
อืม วางนี่นะ
อันนี้ของพม่าเหรอยำอืม
ใช่ค่ะใช่
เอากี่ไม้น่ะ
สอง
อีกไม้ดิ จะได้สิบบาท
เอาเหรอ
ใส่เส้นเต้าหู้ แล้วก็ไส้ด้วยปะหรือว่าเพิ่มเอา
ใส่ไหม
ใส่ครับ
โอเคเดี๋ยวใส่ให้เลย
อืม
อย่างนี้เขารสจัดไหมครับ ต้องยำรสจัดไหม
ใช่ใช่แล้วจะ
นี่
เนี่ยมีน้ำแบบไม่รู้เนี่ยมันคือน้ำอะไรครับเนี่ย
อันนี้น้ำมันกระเทียม
น้ำมันกระเทียม
อืม
และนี่น้ำ
มะขาม
มะขามเปียก
น้ำมะขาม
ยำบ้านเราไม่ใส่มะมะขามเปียกนะใส่ปะ
ไม่ใส่ ไม่ใส่
ใส่น้ำส้มเนอะ
ใช่ ถ้ายำใส่น้ำกระเทียมดองใช่ป่ะเออเออเออใช่
อืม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  ของเราจะใส่น้ำกระเทียมดอง
เพราะเมื่อกี้เดินผ่านอะเห็นพี่คนหนึ่งอะเขาเดินถืออะไรมาแล้วเขาหยิบกินสามไม้สี่ไม้แล้วเขาก็เดินต่อใช่สิบบาท
เฮ้ย แล้วก็ไปเลยสิบบาทเนอะ เออเนี่ย
ขายตั้งแต่กี่โมงอะเจ๊
บ่ายโมงก็เปิดค่ะ
บ่ายโมงก็เปิด
แล้วหมดก็เก็บ
อืม
เฮ้ยแล้วคล้ายๆหมี่ซั่วเลยว่ะ
เออ
นี่คล้ายหมี่ซั่วเลย
อุ้ยนี่นี่นี่ยำแบบนานเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
นี่
นี
เฮ้ยตอนนั้นเราไปกินอะไรก๋วยเตี๋ยวพม่านะที่มันเหลืองๆอ่ะ
่ ก๋วยเตี๋ยวพม่าที่เราไปกินอ่ะใช่ แต่เราไม่เคยกินอันนี้ เท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบแล้วอันนี้อีกยี่สิบ
ห้าสิบบาท เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะครับ
อันนี้ฮิตเหรอครับ ไม่นะฝากขาย
อันนี้ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
ปลาแห้งน้ำพริกปลาแห้ง
แล้วก็น้ำเออใช่ค่ะ
อืม
มาเว้ยมาเว้ยพี่
เนี่ย
เดี๋ยวพี่ว่าจะซื้อ
นั่งนั่งก็ได้พี่
อ๋อนั่งเดี๋ยวยืนเอาครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ นี่
หาที่วางนี่ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เสร็จแล้ว
มันมีเส้นอะไรบ้างวะพี่มันเป็นเหมือนหมี่ซั่วว่ะ
เหมือนมีเส้น เฮ้ยมีมีหมี่ซั่วกับเส้นขนมจีน
สองอันเหรอ
ใช่
เดี๋ยวกันมา
ขอน้อยๆก่อนนะ
แปลกเนี่ย
စားသေးပဲ
เฮ้ย กูว่าแม่งเป็นรสชาติปกติที่เรากินเว้ย
เฮ้ย นัว
ใช่ป่ะ อ๋อเขาใส่มะม่วง
อืม คือรสชาติแม่งคุ้นมาก ไอ้เหี้ยแม่งคิดอยู่แม่งเหมือนอะไรวะ แม่งเหมือนอะไรวะ พอหันไปดู อ๋อ ชูรส
ชูรสเป๊ะเลย คุ้นเคยหันทางนี้ดีกว่า
ไอ้เหี้ยผมก็ว่าอยู่กลิ่นแม่งเหมือนอะไรวะกลิ่นแม่งเหมือนอะไรวะ ไอ้เหี้ยชูรสนี่หว่า
อืมเป๊ะนี่
เป๊ะเป๊ะ
တရက်တရက်ဒီနဲ့မထားတော့
คล้ายๆยำมะม่วง
อ่า เพราะว่ามันมีมะม่วงเปรี้ยวใช่ป่ะมะม่วงเปรี้ยว
อืมอืมคล้ายๆเลยคุณลองดู
อ่าอ่าขอลองหน่อย
คล้ายมากเว้ย
ต้องตักให้ครบถูกป่ะ
ดีว่ะ ตักให้ครบจะดีมาก ตักให้ครบจะดีมาก
คุ้นๆเนาะ
คุ้นๆผมอะคุ้นว่าเป็นคล้ายยำมะม่วงว่ะ
อืม แต่มันมีเส้นเข้ามา
ใช่พอมันมีเส้นเข้ามาเป็นอีกแบบนึงอีกเนี่ย แล้วทางร้านขายแค่สองอย่าง
อืม อร่อยกินกินได้แล้วต้องไปหยิบมานั่งกินอ่ะ
เนี่ยคือที่ผมบอกว่า อันนี้ให้สองคำของจริงนะ ไม่ใช่รสดีนะชูรส
อืม ชูรสเต็มเต็ม
ของจริง
เฮ้ยแต่กินกินไปเริ่มอร่อยเว้ย
เหรอ
อืม ขออีกคำนะ
ได้ เนี่ยมันมันจะแบบนัวๆอยู่อย่างเงี้ยเนอะ
จริงๆอ่ะเต้าหู้แม่งอย่างอร่อยเลยเต้าหู้มันเหมือนเต้าหู้ปรุงรสอ่ะ
เหรอ เต้าหู้เขาใช่ไหม
อืม
อืมเต้าหู้นะเต้าหู้วะนะ
เต้าหู้ต้องกินให้ครบ อืม
อืมเฮ้ยเต้าหู้พออยู่อย่างนี้แม่งอร่อยว่ะ
ให้ต้องกินให้ครบ
เออเฮ้ยแปลกดีนะเหมือนธรรมดาแต่ไอ้เหี้ยแปลกนะ
เฮ้ย สุดนะ
แปลกนะอืม แปลกว่ะ
ไม่ใช่ อันนั้นน่ะมันเป็นน่าจะเป็น
ဒီပါလိုက်
หูหมู
ဒီလာ
หูหมู หัวหมูหั่นอ่ะ
อืม
หั่นมาจิ้ม
ညီမကြော်လာလား
อันนี้น้ำพริกข่าปะ
น้ำพริกปลาแห้ง
น้ำพริกปลาแห้ง
เมื่อกี้กินเท่าไหร่
เมื่อกี้กินไปหกแล้ว
สามพันสิบบาท
เหลืออีกสอง
น้ำจิ้มเหมือนคุ้นแต่ไม่คุ้น
มันไม่เผ็ดด้วยนะ
ไม่เผ็ด
มาอยู่เนี่ยเจ๊
อืม
ไปไป
น้ำจิ้มเหมือนคุ้นแต่ไม่คุ้น
เต้นนี่ไหนเอาเลยမနေ့ပြန်มาอาဘူဇာ ဘူ
ต้องไส้ว่ะ กินไส้ป่ะหรือเอาตับ
อืม
ไส้
นี่อะไรကြော်
จิ้มไหมสองอันเลยนะเป็นเก้าไม้พอดี
ဘူးဒီကြော် ကောင်းမကောင်း
อืม
สามสิบบาทละ
အာဘူဇာဘူဇာကြော်ရ လို့
เนี่ยมันเป็นแดงๆอะ
မကြည့်ကြည့် ပါတော့
ใช่
ไม่คุ้นนะ
ไม่ใช่เต้าหู้ยี้นะ
ไม่ใช่
อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มพม่าพี่
มันสมันผสมอะไร ไม่ใช่เต้าหู้ยี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สีแดงมันเนี่ย
ที่ที่เขาใส่เย็นตาโฟอ่ะ
อ๋อคล้ายๆเต้าหู้ยี้แหละแต่ไม่ใช่พี่
ที่เขาใส่เวลากินเย็นตาโฟเขาจะใส่สีแดงใช่ไหม
อืม อ๋อ อ่ะ
อันนี้เราจะแบบปรุงเอาไว้
อืม
ปรุงเอาไว้
อืม
ปรุงเอาไว้อะอันนี้คือ
คล้ายๆน้ำโฟ น้ำโฟ
คล้ายๆน้ำโฟใช่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่ยอดฮิตของพี่ๆคนพม่า
เออ
เนี่ยกินไงก็ไม่ใช่ที่เราคุ้นไม่ใช่
ใช่ แต่มันอร่อย
อืม เป็นการอยู่ด้วยกันที่โคตรแปลกเส้นหมี่ตัวไปอยู่กับยำมะม่วง
ใช่ ความรู้สึกเหมือนที่เรากินก๋วยเตี๋ยวพม่าเหลืองๆอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้มะละกอนะ
มะละกอ
มะละกอเหรอนึกว่ามะม่วงโอ้โห
มันบีบอีก มะละกอ
มะละกอ
อืม แล้วกินกับหูหมู
กินกับไส้กินกับ
กินกับไส้กินกับตับนะครับ โอ้โหสุดยอดว่ะตอนนี้เดิน
มันมีชื่อเรียกมันไหม
ข้าวสวยเต่า
ฮะ
ข้าวสวยเต่า
ข้าวสวยเต่า
ข้าวสวยเต่าเหรอ
เต้าเต้า
เต้าข้าวสวยเต้า
ข้าวสวยเต้า
ยำแปลว่าเต้าข้าว
อ๋
อ่า
สวยเต้า
อข้าวสวยเต้า ถ้าเป็นอาหารพม่าอยู่ถือว่าอยู่ภาคไหนครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้หรือว่าหมดเลย
ไม่ใช่
เป็นอาหารพม่าเขาเรียกเป็นอาหารพม่า
ใช่กินกินได้พูดพูด
อ๋อ
อ๋อ
คือแบบ
ไม่มีภาค
อยู่เหมือนยำบ้านเราอะไม่อยู่ไหนก็ได้อย่างเงี้ย
อ่า
เออว่ะ
ผมว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวพม่ามา ที่อะไรนะ
โบเบ้อะพาหุรัด
ไม่ใช่เออพาหุรัดมันมีในซอยมีก๋วยเตี๋ยวพม่าที่เหลืองๆอ่ะที่ราดซอสเหลืองๆอ่ะ
แต่เพิ่งเคยเห็นอันนี้
อ๋อใช่ใช่
เขาเรียกอะไรครับอันนั้น
เพิ่งเคยเห็นอันนี้
เต้าหู้น่ะเหรอ
เต้าหู้ใช่ไอ้น้ำเหลืองเละๆอ่ะเหลืองๆ
เต้าหู้ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่อันนั้นเต้าหู้
เต้าหู้เนาะ
แต่อร่อยมากนะอันนั้นอ่ะ
เฮ้ย
เต้าหู้เป็นถั่วอะ
เออเต้าหู้ถั่วใช่
เต้าหู้ถั่ว อืม แต่อันนี้คือแบบบิดไปอีกอย่างหนึ่งเลยคือแบบไม่ใช่เต้าหู้ถั่วไม่ใช่อะไรทั้งนั้น
ไม่ใช่อันนั้นมันไปทำแขก
อ๋อ
อ๋อไปทางแขกอีก
โอ้โหแม่งบิดไปอีกคือเป็นอาหารที่เป็นพม่าแต่มีเชื้อสายแขกอยู่ด้วย
อืม
ใช่
แต่อันนี้จะเป็นพม่าแท้
พม่าแท้ๆเลย
โอ้โหสุดยอดนะยำอันนี้
กะเหรี่ยงมนอะไรเขาก็กินได้หมดเลย
กินได้หมดเลย
กินได้หมด
อืม
อืม ก็ถ้าเทียบก็คือคล้ายๆยำบ้านเรา
เพราะว่าแถวนี้มีแต่คนพม่าไงคนทำงาน
ครับ อืม
เท่ากับอันนี้ก็คือแกงพม่า
ใช่ค่ะ
อุ้ย
เหรอคือแกงอะไรอะ
ปลากับมะม่วงผัดเอาไว้อะที่อืม
อ๋อ แล้วอันนี้ครับ เหมือนแกงไก่ไหม
เองไม่ใช่อันนี้มันผลไม้ด้วยมุ้งอย่าทำมั่ว
หลายๆอย่าง
อ๋อ
อ่ะ มีถั่วด้วย
จับฉ่ายใส่กะทิ
จับฉ่ายใส่กะทินะครับผมมันคือจับฉ่ายใส่กะทินั่นเอง แล้วอันนี้ก็เป็นปลาผัดมะม่วง
อ่าปลาผัด
เหมือนหวานหน่อยไหม
ไม่หวานอ่ะเผ็ด
เค็มเค็มเผ็ด
เผ็ดเอ่อเปรี้ยว
กินราดข้าวปกติเลย
โอเคผัดพริก
ใช่ค่ะใช่
เนาะ
ผัดพริก ผัดพริกปลาหวาน
อ่า
ผัดพริกปลาหวาน
ไหม
อยากลองไหมล่ะ
มีข้าวไหมครับ
เดี๋ยวซื้อให้พี่เอาไหม
มีข้าวปะ เอา
เดี๋ยวลาบไปเลย
เปล่า
เปล่าๆเลยไม่ต้องราดข้าว
เปล่าๆเลย
ๆอยากอยากลองไอ้ที่แบบ
แต่อันนี้เรากินกับข้าวนะอร่อย
เหรอ
อ๋อต้องกินกับข้าว
แต่กินเปล่าๆอย่างนี้ก็มันจะมีเค็มนิดนึงเพราะว่าปลามันเค็มไงปลาแห้งอ่ะ
อ่า
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรข้าวไม่ได้เรามีขนมจีนเนี่ยเดี๋ยวซื้อขนมจีนสักจับไหม
ไอ้ที่มันเหมือนอะไรวะดูดิ
เฮ้ยดูดิ
มีใส่มะม่วงแห้งอ่ะพี่
มะม่วงแห้ง
มะม่วงแห้งมันมันคือปลาอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนปลาร้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
ปลาร้าไม่ใช่เป็นปลานั่นแหละปลาปลาแล้วก็ทำแห้งไว้อ่ะตากแห้งไว้
ปลาสดปลาสดปกติ อ๋อปลาตาก
มัน เฮ้ยไอ้ที่กลิ่นโอ้โหกลิ่นแม่งแปลกมากอะคล้ายๆปลาต้มเค็มหวาน
อ่า
กลิ่นนะ ขอลองขอลองเนื้อปลานะเนื้อปลา นึกไม่ออกเลยว่ะไม่รู้ไม่รู้ว่าเหมือนอะไรเราเทียบไม่ถูก
ไม่เหมือนเหมือนพม่านั่นแหละ
เหมือนพม่าเรื่องเหมือนพม่านี่แหละ
เออ เอาเอาพี่พี่พี่ลองดูเลยมัน
กูนึกออกกูขอกินคำ
เนี่ย
รสชาติของเครื่องเคียงมันคืออะไรวะ
ผัดหอยลายป่ะ
ถ้าคนเคย ไม่กะปิคั่ว
อ๋อเหรอ
กะปิคั่วชาววังอะ
อ๋อเหรอ
แต่พอมันกัดไปเจอปลามันจะเค็มแต่กลิ่น
อ๋อ
รอบๆอะคือใช่เลย
เหรอโหอันนี้อันนี้ไม่ไม่มีเลยว่ะไม่มีในหัวเลยว่ะรสชาติ
อืมต้องกินกับข้าวเพราะมันเค็มมาก
แต่ว่าถ้า texture นี้ใช่ป่ะคนไทยอ่ะจะติดหวานนิดนึง
อืม
แต่ว่าไม่และสังเกตว่าว่ารสชาติของเขาจะไม่มีหวานเลยนะจะไม่ใส่น้ำตาลเลยถูกป่ะ
ไม่หวาน อืม
เนี่ยดูดิ
รู้ละเอาละก็คือกลิ่นรอบๆมันอะเหมือนกะปิคั่วเว้ย
เหรอ
ถ้าเรากินกะปิคั่วเขาจะผัดให้หอมแต่เนี้ยพอมันมีปลาเข้ามาไม่งก็เค็มอีกแบบ อันนี้ก็ทำมาจากปลาเหมือนกันเนาะ
ใช่ปลาเหมือนกัน แต่อันนี้จะใส่
ปลาเดียวกันแต่ปลาทำเป็นน้ำพริก
ผักแห้ง
อ๋อ แต่เป็นผักแห้ง เนี่ยเขาก็จะใส่แบบเห็ดหูหนู แล้วก็เนื้อปลาเนาะ แล้วก็มะม่วงแห้งเมื่อกี้
อืม ใช่แล้วผัดน้ำมันพริกเผาแน่เลย
น้ำมันพริกเผาใช่ผัดน้ำมันพริกเผา แต่ว่าน้ำมันพริกเผาก็จะไม่หวาน
อ่า
นะครับผมจ่ายเงินดีกว่าพี่
สิบยี่สามสิบ
สามสิบ
สามสิบบาทแล้วครับสามสิบก๋วยเตี๋ยวห้า
แปดสิบร้อยสิบบาททั้งหมด
แปดสิบ ร้อยสิบบาท
โอ้โหพี่เขาบอกแจ็คพอตเลยพวกนี้เดินออกมา ครับ นี่ครับ โอ้โห
โอ้อร่อยนะ
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
แล้วลูกค้าพี่เขาเยอะนะ
โอ้โห
เดี๋ยวตอนเย็นก็มาเยอะเขายังไม่เลิก
ก็ขายแต่เมนูเดียวเลยใช่ปะ
ใช่ไม่ไม่ใช่เปลี่ยนเรื่อยๆเขาจะเบื่อเลย
ดูดิ
อ๋อเปลี่ยนเรื่อยๆด้วย
เมนูเปลี่ยนเรื่อย
เดี๋ยวคนเดินมาอีกอาทิตย์หน้าเผื่อเจอ
เมื่อวานก็ขายแบบเดิม
อ๋อวันหนึ่งเมนูเดียว
ๆอ๋อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปอีกนะครับ
ขายวันละเมนู
ใช่ส่วนมากอันนี้ขายดีก็เลย
ผม ขายดีมาก ก็เลยมีบ่อยหน่อย
อาทิตย์หนึ่งใช่อาอาทิตย์หนึ่งสามวันอย่างนี้อะถ้าอย่างอื่นก็อย่างละวัน
อย่างละวันอย่างละวัน
ขออีกทีพี่เขาเรียกผัดยำอะไรนะ
ข้าวสวยเต่า
ข้าวสวยเต้า
ข้าวสวยเต้าข้าวสวยเต้าข้าวสวยเต้าครับใครอยากจะแวะมาลองกินนะครับก็ลองมานะครับผม ผมบอกเลยคุณหาไม่เจอหรอก <laughs> ผมครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ผมครับ เนี่ยครับเราเวลาเดินมาตามตอกเราจะชอบเจออะไรอย่างนี้เรื่อยๆนะ
อืม
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเฟี้ยวๆนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวผมล่าก่อนนะผมออกล่าก่อนนะมาครับ
ไป